จังหวัดลำพูนซึ่งเป็นเจ้าของรางวัลจังหวัดสะอาดต่อเนื่องมา 3 ปีซ้อนนะคะ ซึ่งเบื้องหลังความสำเร็จก็คือการมีต้นแบบของชุมชนจัดการขยะที่ยั่งยืน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือชุมชนบ้านไร่ค่ะ ที่มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ และชาวบ้านทุกคนนั้นต่างก็มีส่วนร่วมในการลดขยะในเรื่องของการสร้างสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่ค่ะ
ขวดแก้วและขวดพลาสติก ซึ่งเป็นเป้าหมายที่สารวัตรขยะรุ่นเยาว์จากโรงเรียนต่างๆในเทศบาลตำบลอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เข้าค้นหาและจัดเก็บ เพื่อนำไปขายเป็นขยะรีไซเคิล
เอาไปเปรียบกับ
ถ้าเป็นโรงเรียน
สายน้ำที่ไหล
ถ้าเป็นโรงเรียนก็
สายน้ำขยะมากับคนที่ไหลเข้าหอพักเนี่ย
ช่วยตัดถุงนมค่ะ แล้วก็
จะพาขยะมาตัว
ตัดถุงนมให้น้องป .1 ด้วยเอา
เขาก็จะมีอยู่สามขั้นตอนเนาะ
ตัดแล้วก็ล้างค่ะแล้วก็เอามาให้ชุมชนบ้านไร่ค่ะ
ขั้นตอนแรกก็คือต้นน้ำตอนที่เพิ่นจะกำลังจะมาเข้ามาหอพัก
พอทำอย่างนี้แล้ว ชุมชนมันสะอาดมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
เพิ่นก็มา แล้วก็กลางน้ำกลางน้ำเพิ่นจะมาพักละ
ถ้าเก็บขยะชุมชนจะเปลี่ยนแปลงคือไม่มีขยะค่ะทำให้
แล้วก็ปลายน้ำเพิ่นก็ออก
ชุมชนน่าอยู่มากขึ้นค่ะ
สามขั้นตอนนี้เขา
ที่นี่คือชุมชนบ้านไร่ต้นแบบชุมชนจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง ครัวเรือนทั้ง 377 ครอบครัว ให้ความสำคัญกับการกำจัดขยะ เศษอาหาร พืชผัก และเศษวัสดุถูกนำไปใช้ประโยชน์ ขณะที่การซื้อสินค้า หากชาวบ้านไม่รับถุงพลาสติก หรือหลอดกาแฟ ก็สามารถสะสมเป็นคะแนนผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อรับของรางวัล เครื่องมือต่างๆ ทำให้ปริมาณขยะลดลงจาก 40 ตัน เหลือเพียง 9 ตันต่อเดือน สิ่งแวดล้อมจึงดีขึ้น ยืนยันได้จากผึ้งโพรงที่กลับมาทำรังในชุมชนอีกครั้ง
แล้วก็การขับเคลื่อนบริหารจัดการขยะก็คือให้การมีส่วนร่วมของชุมชนเองนะคะ ให้ชุมชนมีส่วนร่วมเข้ามา เพราะว่าคือถ้าชุมชนมีส่วนร่วมแล้วก็ สร้างความเจ้าของก็คือมันจะมีความรู้สึกว่าชุมชนจะหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติในชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การมีส่วนร่วมของชุมชนเองเนี่ยค่ะ
ชุมชนบ้านไร่ ต้นแบบการจัดการขยะ มีส่วนทำให้จังหวัดลำพูน ได้รับรางวัลจังหวัดสะอาด 3 ปีซ้อน คือปี 2560 ถึงปี 2562 ล่าสุดคณะกรรมการโครงการชุมชนปลอดขยะ ลงพื้นที่ตรวจประเมินการบริหารจัดการขยะในชุมชนแห่งนี้ เพื่อคัดเลือกชุมชนระดับประเทศ เข้ารับรางวัลเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมของไทยต่อไป